คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สำนักงาน ตู้ร้านค้า จัดส่งมนเรศวรอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูตู้อีกหนึ่งใบนะครับ ที่ลูกค้าสั่งผลิตไว้ เตรียมจะส่งวันนี้นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้ครับเป็นตู้ประกอบใหม่ ขนาดความกว้าง ด้านกว้างจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งก็คือกว้างอยู่ที่ สาม เมตรครับ นี่คือด้านกว้างครับ ยาว หก เมตร ความสูงอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบครับ ตัวตู้ครับโครงสร้างทั้งหมดจะเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม และก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ กริปตัน อย่างโครงสร้างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพจะเป็นโครงสร้างสีดำครับ ตัวตู้จะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน สี่ หู สี่ มุม สี่ ด้าน ไว้สำหรับใช้เฮียบเกี่ยวสลิงนะครับ เครนเกี่ยวสลิง แล้วก็สามารถยกย้ายตู้ได้บ่อยครั้งครับ ตัวผนังก่อนครับ ผนังและหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีดำภายนอก ภายในจะเป็นสีขาว ตัวนี้เราจะเรียกว่าแผ่นฉนวนโชว์เคส ไอโซวอล ซึ่งลักษณะของแผ่นครับ จะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอก แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน อย่างภายนอกที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีดำครับ ภายในจะเป็นสีขาว และตรงกลางครับ ก่อนแผ่นจะมาประกบกันสองฝั่งเนี่ยจะเป็นภายในเนี่ยจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ มาตรฐาน Food Grade F Grade เกรดสำหรับห้อง clean room ห้องผลิตอาหาร ดังนั้นปลอดสารเคมีปนเปื้อนแน่นอน และอย่างจุดไฟติดแต่ไม่ลามไฟครับ นี่คือคุณสมบัติอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ เรานำตัวนี้นะครับก็คือแผ่นนี้นะครับ มาเป็นในส่วนของผนังที่เห็นเป็นสีดำภายนอกภายในสีขาว แล้วก็ตัวหลังคาของตัวตู้ด้วยครับ ดังนั้นตู้ใบนี้จะมีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ด้านหน้าครับจะถูกแบ่งเป็นกระจกนะครับสี่ช่อง โดยจะเป็นบานเลื่อนนะครับสองคู่กลางเลื่อนเปิดซ้ายขวาบานกลางเนี่ยครับจะเลื่อนไปทางนี้ บานนี้จะเลื่อนไปทางนี้นะครับ แล้วก็สองอ่าซ้ายและขวาสุดทั้งสองบานนี้จะเป็นบานฟิกก็คือครับก็คือเลื่อนเปิดไม่ได้ พูดง่ายว่าเปิดได้เฉพาะคู่กลางครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งลายไม้ครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้อ่านี่คือการตกแต่งลายไม้ให้ สามารถเลือกสีลายไม้ได้ครับ สีตู้สามารถเลือกได้เหมือนกัน ตัวนี้จะตกตกแต่งเป็นลายไม้ลายนี้ แล้วก็จะมีโคมไฟครับ เป็นโคมไฟกิ่ง ด้านหน้ามีให้สองชุด แล้วก็ด้านข้างอย่างละหนึ่งชุดครับ สีดำหมดเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีกันสาดเล็กๆให้ด้านบน ส่วนตัวกระจกครับที่ผมแจ้งไปตรงนี้ครับ ก็จะเป็นบานเลื่อนคู่กลาง เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูครับสำหรับด้านหกเมตรนี่นะครับ ก็จะเปิดมาได้ช่องซึ่งค่อนข้างใหญ่มากครับตัวนี้ นี่นะครับคือช่องที่เห็น นี่คือด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตรด้านหน้าครับ กรอบอลูมิเนียมทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยนะครับด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับจะเป็นด้าน สามเมตรที่มีโคมไฟกิ่งนะครับให้อีกหนึ่งชุดแล้วก็มีกระจกบานฟิกช่องแสงนี้นะครับ อีกหนึ่งชุดก็คือมีฝั่งละชุดนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกหนึ่งครั้งครับ นี่คือด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรฝั่งซ้ายมือครับ ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตรจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้วแบบมีฝาครอบให้แล้วก็ด้านหลังนี้จะทึบทั้งหมดนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งสเปคทึบและเป็นสีดำครับ ดำเงานะครับอันนี้ของ ที โอ เอ เกรด A เลยนะครับสีเคลือบติดนะครับแล้วก็ด้านถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้คือ ด้านขวานะครับก็จะมีกระจกบานฟิกอ่าอีกหนึ่งชุดครับตรงนี้ก็จะตรงข้ามกับฝั่งนู้นเลยนะครับถ้าเห็นนะฮะ เสร็จแล้วครับระบบไฟฟ้าครับภายนอกก่อนนะครับตัวนี้จะมีตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สำหรับต่อไฟเข้าจุดต่อไฟภายนอกแล้วก็มีสายกราวและแท่งกราวให้ครับ แล้วก็มีโคมไฟกิ่งตรงนี้หนึ่งชุดครับไฟกิ่งมีสี่ชุดนะครับหน้าสอง ข้างด้านละหนึ่งครับเครื่องปรับอากาศครับเป็น Central Air Inverter ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ครับใหม่มกเบอร์ห้านะครับ Inverter นะครับ อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน จ้ำไฟภายนอกระบบไฟในตู้ทำงานทั้งหมดครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ ใบนี้ครับ สามคูณหก สูง สองเมตรเจ็ดสิบ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ภายในครับผมขอเริ่มที่ระบบไฟฟ้าที่ตรงทางเข้าก่อนครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้เป็นของฮาโก้ซึ่งควบคุมโคมไฟกิ่งด้านหน้าคือตัวนี้ครับหนึ่งชุดแล้วก็ตัวนี้ควบคุมหลอดไฟและพัดลมดูดอากาศผม test เปิดปิดนะครับหลอดไฟใบนี้จะมีทั้งหมดสี่ ชุดด้วยกันนะครับสี่หลอดนะครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศหนึ่งชุด test ปิดครับ test เปิดครับ รีโมทเครื่องปรับอากาศครับใบรับประกัน เครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และก็ circuit ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับตัวนี้ ปลั๊กคู่กาวครับเป็นของฮาโก้เหมือนกัน เป็นสอง shocker นะครับตัวนี้ก็คือสองเต้ารับครับมีสองชุดนะครับด้านนี้หนึ่งแล้วก็ ด้านไกลตรงนี้หนึ่งชุดครับ พัดลมดูดอากาศครับฮาตาริแปดนิ้วแบบมีฝาครอบกระจกบาน fix ครับอย่างที่ผมแจ้งไปฝั่งนี้มีหนึ่งแล้วก็ ด้านไกลนู้นมีอีกหนึ่งครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ใบนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาเวลา อันนี้คือตอนเวลาเปิดประตูออกนะครับ เดี๋ยวลองมาปิดประตูกันครับ ประตูคู่กลางตรงนี้เนี่ย ก็จะได้ห้องซึ่งใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ ตัวพื้นครับพื้นโครงสร้างเหล็กซิงค์นะครับ แล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิล แล้วก็มี กระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิล แล้วก็คิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้ว อันนี้คือเวลาปิดประตูเข้ามาครับ สังเกตครับเสียงภายนอกจะไม่เข้ามาเลย แล้วก็ เขาจะเก็บความเย็นอยู่กันร้อนได้เวลาเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็ตัว ตู้เนี่ยสังเกตที่เสียงผมชัดเจนก้องขึ้น เขาจะกันเสียงภายนอกเข้ามา แล้วเก็บเสียงภายในไว้ครับ นี่คือคุณสมบัติข้อดีของฉนวนกันความร้อนผนังและหลังคาโชว์เคส ไอโซวอล ข้อมูลตู้ใบนี้ประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งดัดแปลง custom ได้ตามความต้องการนะครับ หรือจะดูรุ่นที่มีห้องน้ำเพิ่มเติมทางลูกค้าก็สามารถ เยี่ยมชมในหน้าแรกของเว็บไซต์ได้ครับ ตู้ใบนี้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเตรียมจัดส่งที่มอนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม สามารถเยี่ยมชมคลิปใหม่ๆของเราทาง YouTube ตู้คอนเทนเนอร์ Container Showcase ได้เลยนะครับ จะมี สี่ร้อย กว่าคลิปให้ท่านเลือกชม หรืออยากติดต่อสอบถามทำตู้ custom ออกแบบเองให้เราออกแบบให้ หรือให้เราตัดแต่งให้ต่างๆเนี่ยสามารถแจ้งทางฝ่ายขายได้เลยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ